การคัดเลือกบุคคลเข้าศึกษาหลักสูตรแพทยศาสตรบัณฑิต วิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบ TCAS รอบที่ สาม การประกาศผลรายชื่อผู้มีสิทธิตรวจร่างกายและสอบสัมภาษณ์ สามารถตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิตรวจร่างกายและสอบสัมภาษณ์ได้ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามประกาศของที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย หรือ ทปอ จากนั้นขอให้ผู้ที่มีรายชื่อตรวจสอบหมายเลขประจำตัวสอบ วิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้า ของตนเอง และสแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อเข้าร่วมกลุ่มไลน์การคัดเลือกปี หนึ่งสามหกสี่ ในวันที่ สอง และ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ผู้ที่มีสิทธิตรวจร่างกายและสอบสัมภาษณ์ ดาวน์โหลดและกรอกข้อมูลตามแบบรายงานตัว วพม ศูนย์ศูนย์หนึ่ง และหรือแบบแสดงความจำนงการสมัครรับทุน ประเภททุนกองทัพบก วพม ศูนย์ศูนย์สอง จากนั้นขอให้สแกนแบบฟอร์มที่กรอกเรียบร้อยแล้ว ส่งกลับทางอีเมล prepare underscore pcm at hotmail dot com ภายในวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้ผู้ที่มีสิทธิสอบ ชำระค่าธรรมเนียมในการตรวจร่างกาย การทดสอบทางจิตวิทยา และการสอบสัมภาษณ์ เป็นเงิน สามพันเจ็ดร้อย บาท โดยชำระเงินผ่านบัญชีธนาคารทหารไทย ชื่อบัญชี การสอบสัมภาษณ์และตรวจร่างกาย วพม เลขที่บัญชี ศูนย์ สาม แปด สอง เจ็ด เก้า สี่ สอง เจ็ด เก้า เมื่อชำระแล้ว ขอให้ส่งหลักฐานการชำระเงิน โดยระบุชื่อ สกุล และหมายเลขประจำตัวสอบ ทางไลน์ การคัดเลือกปี หนึ่งสามหกสี่ ภายในวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสองนาฬิกา การตรวจร่างกาย วันที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แบ่งการตรวจออกเป็นสองรอบ คือ รอบที่ หนึ่ง หมายเลขประจำตัวผู้เข้าสอบ ตั้งแต่หมายเลข หนึ่ง ถึง ห้าสิบ ขอให้มารายงานตัวเวลา เจ็ดนาฬิกา รอบที่ สอง หมายเลข ห้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย ให้มารายงานตัวเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ในวันตรวจร่างกาย ขอให้แต่งกายด้วยเครื่องแบบนักเรียน หรือชุดนิสิตนักศึกษา ขั้นตอนการตรวจร่างกาย ผู้สอบคัดเลือกต้องมาถึงวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้า ก่อนเวลาที่กำหนดไม่ต่ำกว่า สิบห้า นาที ให้ผู้สอบคัดเลือกตรวจคัดกรองและวัดอุณหภูมิ ณ โถงชั้นหนึ่ง อาคารเจ้าฟ้าเพชรรัตน์ เข้าพักคอยณห้องบรรยาย หนึ่งสอง อาคารเจ้าฟ้าเพชรรัตน์ เพื่อรอเรียกตามลำดับ เมื่อถึงลำดับ กรุณาเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง เพื่อตรวจสอบยืนยันตัวตน ก่อนเข้ารับการตรวจร่างกาย ณ หน้าห้องประชุมสดศรี ชั้นหนึ่ง อาคารเจ้าฟ้าเพชรรัตน์ เข้ารับการตรวจร่างกายตามสถานีต่างๆที่กำหนด การทดสอบทางจิตวิทยา วันที่ ห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกา ผู้เข้าสอบสามารถดาวน์โหลดข้อสอบทางจิตวิทยา ได้จากเว็บไซต์วิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้า ดับเบิลยู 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 ดอท พี ซี เอ็ม ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และขอให้ส่งข้อสอบที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาทางอีเมล ไซพีซีเอ็ม แอท จีเมล ดอท คอม ภายในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที การสอบสัมภาษณ์ ดำเนินการสอบสัมภาษณ์ ผ่านระบบออนไลน์ ด้วยโปรแกรม Zoom Cloud Meeting ผู้เข้าสอบจะถูกแบ่งออกเป็น สิบ กลุ่ม และมีเวลาในการสอบสัมภาษณ์คนละ ยี่สิบ นาที โดยมีขั้นตอนดำเนินการดังนี้ การซักซ้อมระบบก่อนการสอบจริง กำหนดจัดในวันจันทร์ที่ เจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกา ถึง สิบหกนาฬิกา เจ้าหน้าที่จะโทรศัพท์หาผู้เข้าสอบเป็นรายบุคคล เพื่อให้เข้าโปรแกรม Zoom Cloud Meeting ซักซ้อมระบบการสัมภาษณ์ และนัดหมายลำดับและเวลาที่ผู้เข้าสอบจะเข้ารับการสอบ วันสอบสัมภาษณ์ ในวันอังคารที่ แปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงเวลา หกนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา ขอให้ทุกคนรายงานตัวเพื่อเข้ารับการสอบสัมภาษณ์ ผ่าน คิว อาร์ Code เฉพาะผู้ที่เข้ารับการสัมภาษณ์ ในลำดับที่ หนึ่ง และ สอง ของทุกกลุ่ม ให้รายงานตัวก่อนเวลา แปดนาฬิกา และให้ผู้เข้าสอบพร้อมตามเวลาที่ได้นัดหมาย เวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาที เริ่มการสอบสัมภาษณ์ ผู้เข้าสอบลำดับที่หนึ่งของทุกกลุ่ม ผ่านระบบออนไลน์ ผู้เข้าสอบสามารถตรวจสอบลำดับ กลุ่ม และเวลาในการเข้าสอบได้จากตารางนี้ ขอให้ผู้เข้าสอบทุกท่าน เข้าสู่ระบบก่อนเวลาที่ได้นัดหมาย สิบ นาที พร้อมแสดงบัตรประจำตัวประชาชนให้เจ้าหน้าที่ เพื่อแสดงตัวตน การแต่งกายในวันสัมภาษณ์ ขอให้ผู้เข้าสอบทุกท่าน แต่งกายด้วยเครื่องแบบนักเรียน หรือชุดนิสิตนักศึกษา